สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Summer นั่นเองท่านผู้ชมสำหรับเกมนี้มีทั้งเวอร์ชันมือถือแล้วก็เวอร์ชัน พี ซี เลยนะครับก็คือมีทั้งสองแพลตฟอร์มเลยเนาะเป็นผจญภัยจำลองสถานการณ์ที่อยู่ภายในเมืองเนาะเราจะได้รับบทเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่อยู่ในเมืองนะครับเราต้องคอยช่วยเหลือผู้อื่นนู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้นั่นเองท่านผู้ชมเดี๋ยวเราพาท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศกันครับโอเคครับผมนะตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเกมนี้ให้อารมณ์เหมือนอ่าเป็นคนรับใช้ชาวเมืองหรืออะไรแบบนี้นั่นเองท่านผู้ชมครับตัวเกมยังอยู่ระหว่างพัฒนาเนาะยังไม่ใช่เวอร์ชั่นเต็มแต่อย่างใดนะครับแต่ว่าตัวกราฟิกหรืออะไรแบบเนี้ยถือว่าทำออกมาสวยใช้ได้เลยนะครับผมในเมืองนี้ก็จะมี เอ็น พี ซี นะครับผมที่อาจจะคอยให้ภารกิจเรานะครับไปช่วยเหลือชาวมงชาวเมืองเนาะอ่ะพูดคุยนะครับเกมนี้ก็มีหลากหลายภาษาด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นอังกฤษญี่ปุ่นนะครับแล้วก็จีนถ้าผมจำไม่ผิดนะเนี่ยอ่าหลายภาษาก็มีอยู่ประมาณสาม <laughs> ตามเข้าไปก่อนอ่ามาทำอะไรล่ะมาคุยกับคนนี้เหรอเนี่ยมันยังมีภาษาแบบมันยังไม่เป็นอังกฤษแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะขนาดเลือกภาษาอังกฤษมาแล้วนะหรือว่ามันขึ้นซับอ่าหลายอันด้วยกันท่านผู้ชมครับนี่ chapter หนึ่งนะครับผมอ่าสกูตเตอร์โอเคไปไหนล่ะสรุปใครจะนำล่ะเนี่ยไม่นำผมเหรอเดี๋ยวดูกันว่ารอบๆมีอะไรบ้างเฮ้ยมีสวนเดี๋ยวเรามาทางสวนตรงนี้ก่อนอืมภาพถือว่าใช้ได้นะมันเป็นแนวแบบอ่า simulator simulation แบบชิลๆอะครับรับใช้ชาวเมืองนะนะคุยไปกันอย่างที่บอกไปนะครับเกมนี้มันมีทั้งเวอร์ชัน พี ซี แล้วก็เวอร์ชันมือถือนะครับนี่เราต้องเก็บให้ได้มากที่สุดนะในเวลาสามสิบวิเอาเฮ้ยเวลายังเดินอยู่เลยอะเก็บทันไหมเนี่ยสิบลูกได้ไหมเนี่ยโดดเก็บไม่ได้ด้วยนะเก็บได้แต่อ่าต้นที่มันมีผลอยู่ด้านใต้นะครับข้างล่างแหละเนาะโอเคเรียบร้อยนะครับอ่ะผ่านเรียบร้อยแล้วมั้งเดาๆเอานะครับอ่าด้านหน้านะครับก็มีแบบพ่อค้าขายแตงโมเนาะพ่อค้าหรือแม่ค้าวะเนี่ย <laughs> พ่อค้าเลยเนาะโอเคเดี๋ยวข้างล่างนี้มันเป็นสวนแตงโมใช่ไหมเราเข้ามาแบบป่วนได้ไหมอันนี้ไปกันยังไม่สามารถเก็บได้เนาะโอเคเรายังไม่สามารถเก็บได้เดี๋ยวเราขึ้นไปก่อนโอ้โหเดินแบบ slow motion มากอืมค่อยๆเดินไปไอ้ตัวนี้ก็ตามอย่างเดียวเลยนะตอนแรกคิดว่าจะเป็นผู้ช่วยอ่าคุยกับเขาก่อน อ๋อนี่คำสั่งอยู่ด้านซ้ายมือก็หาอยู่ว่าคำสั่งอยู่ตรงไหน นี่ครับผม ก็คือมีการเก็บขยะด้วยนะตามสไตล์ที่เป็นแบบเมืองญี่ปุ่น อะไรแบบนี้แหละ โอเค ถือว่าโอเคเลยนะแล้วก็ภาพกราฟิกแบบนี้ถ้าอยู่ในเวอร์ชันมือถือผมว่าเอาเรื่องเหมือนกันนะ โอเคครับ เก็บขยะเจอคุณยาย เขาจะให้เราทำอะไรหรือเปล่า ตอนนี้เราเล่นตามภารกิจอย่างเดียวเลยนะคือภารกิจคือมั่วนะครับผม กด Tab นะครับ mission โอเคครับหลังจากรับภารกิจแล้วให้กด Tab ดูเนาะ อ่าน่าจะเป็น อะไรเอ่ย เอามาเข้าทางนี้ได้เหรอเมื่อกี้ ทำไมเมื่อกี้เราโดดไปโดดมาไม่เข้าไม่ไม่สามารถเข้าได้ และเพื่อนเราคนนั้นไปไหนละ โอเค นี่ไง ใช่หรือเปล่า ใช่แล้วนะครับ นี่ เดี๋ยวพาพาน้อนน้อนออกไปหายายหน่อย พาน้อนไปหายายหน่อยนะครับผม มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ก็คือเป็นเกมรับใช้ชาวเมืองนั่นแหละท่านผู้ชม นี่ เรียบร้อยครับผม นี่โอเคเลยนี่ครับ ภารกิจก็ผ่านไปด้วยดีนะเดี๋ยวเรามุดไปดูดิมีอะไรให้เราเก็บอีกหรือเปล่า ค่อยๆมุดไป ชิบดิบชิดิบชิดิบ โอเค ทำลอดทางนี้ได้ด้วย อย่าบอกว่ามันออกมาทางเดิมนะ เฮ้ย อ่า ตกปลาได้ไหมเนี่ยอยากตกปลา ไม่น่าจะได้แล้วเนาะ เก็บของกัน กระโดดไม่ได้ด้วยคือโอ้ my god บั๊กแล้วท่านผู้ชม จบแล้ว ลงมาติดแท้ๆเนาะพ่อพ่อแม่พี่น้อง หมุนติ้วเลย โอเคหลุดแล้วนะครับ <laughs> หมุนจนหลุดอะ ยังมีบั๊กเกี่ยวกับพวกเอาเวลาที่เราไปทางแปลกๆนะครับแค่เดินข้ามสะพานนี้นะ มันก็ติดบั๊กละ ก็เข้าใจได้นะมันเป็นเวอร์ชัน Early Access อยู่นะครับผมเป็นเวอร์ชันที่อยู่ระหว่างพัฒนาเนาะ ไปแล้ว อ้าวไม่ไปเหรอ ไปแล้วไปได้แค่นี้เหรอ นี่นั่งแบบนี้ได้นะ โอเค อ่าเดี๋ยวทางนี้คือตอนนี้ตัวแมปมันไม่ได้ใหญ่นะเขายังไม่ได้ใส่พวกระบบอะไรมาแบบ มากมายนะครับเหมือนเขาให้เราเข้ามาลองแบบเทสนะครับ เนาะว่าตัวเกมสามารถทำอะไรได้บ้าง นี่เหมือนจะออกมาบริเวณด้านหน้าแล้วแหละ ร้านคงร้านค้านะ อ่ะมีการฝึกเดินแบบนี้ด้วยนะ อ๋อฝึกเดินฝึกเดิน ปึ๊บเหมือนได้รับบทเป็นชิงจังเลยนะ <laughs> โอเคออกมาด้านหน้าแล้วนะครับ อืม เดี๋ยวหาที่ไปหน่อย แบบนี้ไปได้ไหมเนี่ย ปึ๊บ โอ้โหไปได้ด้วยเว้ย ปึ๊บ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  เก็บหน่อย เก็บของเอาแล้วมาได้แล้วไปไหนต่อแล้วนี่ อ๋อนี่ไงทาง เฮ้ยถือว่าใช้ได้อยู่นะ แล้วเราเข้ามา ทำไมเนี่ย เราเข้ามาทำไม เพื่ออะไร เอามันสามารถเล่นได้เหรอ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ ต้องกดอะไรอ่ะกดแท็บอ่ะ อ๋อ นี่ไง อ้าว ได้แค่นี้เหรอ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ อ๋อรู้ละ เหมือนเราว่าเราต้องโดดกี่ช่องอันแรกก็แค่อันเดียวเนาะ ใช่ไหม คิดว่านะ หนึ่งไง แล้วก็ปล่อยไปน่าจะโดดไหมนี่ไงอันนี้มีสองช่องนะครับ อันนี้มีช่องเดียวแล้วก็อันเดียวพอ นี่ไงอันนี้มีสองช่องครับ นี่ไง ชนะแล้ว เรียบร้อยครับ ผ่านเรียบร้อยแล้ว <laughs> คือตอนนี้ตัวเกมมันมีแค่นี้ท่านผู้ชมครับมันยังไม่สามารถทำอะไรได้มากมายเนาะเอาเป็นว่าใครสนใจลองดูกันได้นะตัวเกมตอนนี้มีให้ลองเล่นแค่เวอร์ชัน พี ซี นะครับในเวอร์ชันมือถือยังไม่มีให้ลองเล่นแต่ว่ามีให้ลงทะเบียนแล้วนั่นเองเนาะเอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้าเกมนี้เปิดให้บริการยังไงเดี๋ยวเอามาแนะนำอีกทีนึงแล้วกันเนาะวันนี้ฝากท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ